แล้วหลังจากที่หวานนะคะในวันนี้พาคุณผู้ชมค่ะ เที่ยวชมวัดบัวขวัญนะคะ รวมไปถึงพาสักการะทำบุญไปพร้อม ๆ กันแล้ว ซ้ายมือของหวานในวันนี้ค่ะ เป็นบุคคลอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มีความสำคัญค่ะสำหรับวัดบัวขวัญแห่งนี้ ฉายาของเขาค่ะโด่งดังมากๆนะคะสำหรับสัปเหร่อไฮโซ แนะนำทำความรู้จักกับเขาก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนรมิต
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็คนเยอะพอสมควรวันนี้
ก็คือตั้งแต่มีเรื่องของอาจารย์ลักษณ์เข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะวัดคึกคักขึ้นกว่าเดิมไหม
คือจริงๆแล้ว วัดจริงๆแล้วคนก็เยอะอยู่แล้วครับแล้วหลังจากที่อาจารย์ลักษณ์มาช่วย
ค่ะ
หาเงินร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับจตุรมุขของวัดบัวขวัญพระรามหลวงเนี่ย
ค่ะ
คนค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะกว่าเดิม
แล้วก็มีมหาชนมาร่วมทำบุญทำกุศลกันเยอะมากครับ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ค่ะพี่เนรมิตคะอยากจะทราบในส่วนของประวัติของวัดบัวขวัญสักนิดนึงค่ะขอคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้รู้จักวัดบัวขวัญมากขึ้นหน่อยค่ะ
ครับ คือจริงๆเดิมทีเนี่ย วัดบัวขวัญนะครับก็ตั้งอยู่ใน กลางทุ่งนานะฮะสมัยก่อนชื่อวัดสแกนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปมาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับใช้แต่เรือ นะครับเป็นยานพาหนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วพอวิวัฒนาการแล้วก็มี มหาชนเข้ามาอยู่ รายล้อมที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับก็ เริ่มพัฒนา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นวัดบัวขวัญนะครับต่อมาเป็นวัดบัวขวัญ พอเป็นวัดบัวขวัญเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มี พระอธิการนะครับหลายๆรุ่นนะครับสืบต่อกันมาจนมาถึง ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสพลสุตาลังการ เจ้าวาดวัดบัวขวัญนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ค่ะ
มาพัฒนา สร้างถาวรวัตถุในวัดบัวขวัญก็เป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วก็ดำริว่าจะซื้อที่เพื่อจะสร้างพระอุโบสถจตุรมุขหลังเนี้ยเพราะว่าวัดบัวขวัญมีพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยกว่า170รูป
ค่ะ
นะครับ อุโบสถหลังเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะคับแคบ
อืม
ก็เลยมีการสร้างขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 80% แล้ว
โอ้
ครับ
นะคะแล้วก็ในอนาคตก็คือจะเสร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ในอนาคตเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่า